ครูคะ ถ้ามาถึงขั้นว่าเขาขอหย่าแล้วเนี่ยนะคะ เขาไม่ได้บอกอะไรไม่มีทรายอะไรล่วงหน้าเลยเนี่ยเขาหมดรักเราแล้วเขาจะหย่าเราเนี่ย เราพอจะทำอะไรได้ไหม เราพอจะทำให้ แก้ไขสถานการณ์เราพอที่จะขอโอกาสเขาเริ่มต้นกลับมารักกันอย่างเดิมได้ไหมเขาจะกลับมารักหนูอย่างเดิมได้ไหมซึ่งครูบอกได้เลยนะคะว่าครูไม่สามารถหยั่งรู้ความรู้สึกของผู้ชายคนนั้นว่าเขาต้องการอะไรเขาไปถึงขั้นไหนเขาหมดรักเราถึงขั้นไหนแล้วเขาแค่เบื่อหรือว่าเขาหมดรักเลยหรือว่าเขาไปมีรักใหม่เขาไปรักผู้หญิงคนใหม่อะไรเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เข้าไม่ถึงส่วนใหญ่คนที่เข้ามาปรึกษาครูสิ่งที่ครูจะทำก็คือให้จัดการกับอารมณ์ของตัวเอง ครูไม่สามารถไปล่วงรู้ความคิดของคนคนนั้นได้ของผู้ชายได้นะแต่ครูจะให้ คุณผู้หญิงเนี่ย จัดการกับอารมณ์ของตัวเองให้สะกดจิตให้ตัวเองสามารถผ่านช่วงเวลาเลวร้ายนี้ไปได้แต่ว่าเราสามารถมานั่งวิเคราะห์กันได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ทำไมแล้ว ส่วนใหญ่เมื่อเรารู้เมื่อเขา มาหย่าแล้วมาขอหย่าหรือว่ามาขอแยกทางมาขอมีสองบ้านหรือแล้วแต่เนี่ยนะมันเป็นจุดที่ หม้อน้ำ แห้งไหม้ฝาสูบโก่งและต้องเปลี่ยนเครื่องเลย เพราะว่าเราไม่ได้คอยสังเกตระดับน้ำในหม้อน้ำแต่แรก ครูพูดถึงเรื่องความรักหรือเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยจะอธิบายให้ฟังว่ามันเกี่ยวข้องกันค่ะ ถ้าใครขับรถอยู่ ใครขับรถอยู่จะเข้าใจนะหม้อน้ำนะคะมันจะเป็นตัวที่น้ำที่อยู่ในหม้อน้ำในรถยนต์มันทำหน้าที่ระบายความร้อนค่ะระบายความร้อนแล้วมันก็ต้องรักษาเวลาเราเติมไว้ปกติเราเติมทีนึงมันจะอยู่ไปนานแต่ทีนี้พอรถที่มีความเก่าเนี่ยไงความรักความสัมพันธ์คล้ายๆกันพอรถมันเก่าไปสักพักนึงทุกอย่างมันเสื่อมเสื่อมเสื่อมไอ้ยางนั่นซึมไอ้นี่ซึมบางทีตัวหม้อน้ำเองอาจจะเก่าและมีการซึมและแอบรั่วโดยที่เราไม่รู้ตัว เราก็ไม่เคยสนใจขับรถไม่เคยดูหม้อน้ำเลยไม่เคยเปิดดูอะไรเลยไม่ดูไอ้มันพร่องไม่พร่องมาขับไปเรื่อยๆนะ พอถ้าคนที่ช่างสังเกตจะเอ๊ะแปลกหม้อน้ำพร่องไงมันซึมอะไรคะเติม รถมันเก่าแล้วเนี่ยแม่หม้อน้ำก็เก่าแล้วมันซึมมันอาจจะซึมออกทางโน้นทางนี้ก็คอยเติมคอยเติมเรื่อยๆก็คือเลี้ยงเอาไว้เรื่อยๆเติมบ่อยๆบ่อยๆแล้วคอยเช็คถึงไม่เช็คก็เติมเติมโอเคไม่พร่องไม่เป็นไร บางคนไม่ใช่อย่างนั้นดิบางคนไม่เคยดูเลย ไม่เคยตรวจสอบ แล้วพอหม้อน้ำมันแห้ง มันไหม้ พอหม้อน้ำมันไหม้แล้วฝาสูบมันจะโก่ง พอฝาสูบเมื่อไหร่ที่แห้งไหม้จนฝาสูบโก่งนั่นหมายความว่าคุณไม่ได้เปลี่ยนแค่หม้อน้ำค่ะ ต้องยกเครื่องทั้งเครื่องใหม่หมดเลยหมดเป็นหมื่นๆบางรุ่นอาจจะเป็นแสนได้ แต่ถ้าเปลี่ยนหม้อน้ำหลักพัน งงไหมหมายความว่าถ้าเรารู้แต่แรกว่าเฮ้ยฮีเตอร์มันขึ้นทำไมความร้อนมันขึ้นเกิดอะไรขึ้นทำไมความร้อนขึ้นอ๋อหม้อน้ำบางทีพัดลมเสียพัดลมเสียไม่ทำงานหม้อน้ำมันพร่องลงมันซึมอะไรเงี้ยถ้ารู้ตั้งแต่แรกเอ๊ะทำไมเติมแล้วมันพร่องเติมแล้ววันมันก่อนเติมเต็มแล้วทำไมมันเหลือแค่นี้เอ๊ะมันต้องซึมแน่เลยแบบเนี้ยนะ มีอยู่2วิธีที่เราจะทำได้ คือคอยรักษาคอยเติมหม้อน้ำเรื่อยๆบ่อยๆแบบเติมแทบทุกวันเลยคอยดูหรือเอาไปเปลี่ยนเลยเอาหม้อน้ำไปเปลี่ยนพอหม้อน้ำไปเปลี่ยนเสร็จปั๊บอ้าวเฮ้ยแล้วความร้อนมันยังขึ้นอีกแสดงว่ามันไม่ได้มาจากหม้อน้ำแสดงว่ามันไม่ได้รั่วจากตรงนี้มันอาจจะไปซึมตรงยางตรงอะไรเงี้ยตรงตัวฐานคือมันต้องหาสาเหตุให้เจอแล้วรีบแก้ไขตั้งแต่ตรงนั้นแล้วไปแก้ที่ต้นเหตุจะได้ไม่ต้องวางเครื่องใหม่ เหตุการณ์เดียวกันค่ะความสัมพันธ์เป็นแบบนั้น ตัดกลับมาที่คนนะจากรถมาที่คนคือความสัมพันธ์เราเป็นแบบนั้นคือว่า ความรักมันต้อง maintenance นะ หลายคนไม่รู้ว่าความรักต้อง maintenance ชีวิตคู่ต้อง maintenance อยู่ด้วยกันต้อง maintenance ต้องคอยหมั่นถามความรู้สึกกัน ว่า ช่วงนี้มันแปลกๆเหมือนเราไม่ค่อยได้คุยกันนานแล้วนะกลับมาเข้าห้องใครห้องมันเลยมีอะไรเหรอเธอยุ่งมากหรือเปล่า อ๋อไม่ถึงฉันเลี้ยงลูกแต่จริงๆมาเข้ามาได้ถึงลูกนอนกับฉันแต่เราก็มาคุยกันได้นี่ทำไมอะ ฉันก็ไม่กล้าบางทีฉันเห็นเธอเข้าห้องแล้วเธอล็อกห้องฉันก็กลัวว่าเธอทำงานฉันก็ไม่กล้าไปเคาะอ๋อเธอรอให้เขาฉันก็ไปเหมือนกันเหรอ รู้สึกว่าช่วงนี้เราไม่ได้ใช้ชีวิตแบบ <tsk> แบบแฟนเหมือนเมื่อก่อนนะเราไม่ค่อยไปดูหนังด้วยกันเมื่อก่อนเราไปกินไอติมกันบ่อยมากเลยนะ นะเราเคยไปกินไอติมเนี่ยร้านเนี้ยแล้วเธอเองก็ชอบหมูเธอก็ชอบชาบูเจ้านี้เดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยไปกินเลยอะวันหยุดเอาลูกไปโน่นมานี่ฉันก็พาลูกไปเรียนว่ายน้ำส่วนเธอก็ไป ตีกอล์ฟเราไม่ค่อยมีเวลาให้กันแล้วนะพักหลังๆเนี่ยรู้สึกไหมเธอรู้สึกไหมอ๋อใช่เปล่า เราว่า เราน่าจะหากิจกรรมใหม่ๆกันดีกว่า เราน่าจะพยายามจะรักษา ไม่งั้นเดี๋ยวเราคืออย่างงี้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ควรคุยนะ บอกเลย ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยคนก็เอ๊ะทำไมต้องคุยครูเรื่องนี้ไม่เห็นมีอะไรก็อยู่กันไปมันทำไมมันต้องมานั่งคุยกันเพราะว่าก็เพราะไม่คุยกันไงมันถึงมาถึงมือครูไง เพราะไม่คุยกันไงมาถึงอีกทีหนึ่งผู้ชายมีเมียน้อยไปแล้ว ผู้ชายเบื่อไปแล้วหมดรักไปแล้วมาบอกขอหย่าเลย บอกว่าจะยังไงสมบัติมาแบ่งกันไปเริ่มขอไปเริ่มต้นใหม่บางคนลูกเรียนจบแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาความสัมพันธ์ไม่มีการ maintenance มันต้อง maintenance เราครูถึงชอบเปรียบเทียบกับรถยนต์มากเพราะรถยนต์เป็นอย่างนั้นเลยรถยนต์ที่ไม่ maintenance หมดเนี่ยหม้อน้ำแห้งไปเลยฝาสูบโก่งฝาสูบโก่งเปลี่ยนเครื่องใหม่ไม่ต้องเปลี่ยนหม้อถ้าเรารู้ตั้งแต่แรกว่าหม้อน้ำมันแห้งหม้อน้ำมันรั่วเรารู้แต่แรกเราเปลี่ยนหม้อน้ำจบ เปลี่ยนหม้อน้ำหลักพัน แต่ถึงเปลี่ยนหม้อน้ำเราก็ต้องคอยเช็คนะว่ามันรั่วอีกเปล่าถ้ามันรั่วอีกแสดงว่ามันไม่ใช่ตัวหม้อน้ำอาจจะเป็นที่สายมันเก่ามันซึมมันอาจจะเป็นที่มันอาจจะซึมรั่วจากจุดอื่นยังไงก็ต้องเช็ค นะต้องเช็ค เวลาเราซื้อรถมาเนี่ย เขาจะมีให้เข้าศูนย์มีเข้าไปศูนย์ไปเช็คโน่นเช็คนี่เช็คเบรกเช็คการทำงานของผ้าเบรกเช็คโน่นเช็คต้องเช็คตลอดดอกยางตัวยางเองดอกยางเริ่มโล้นหรือยังเริ่มไม่ปลอดภัยก็ต้องเปลี่ยนจะต้องดูแลทุกอย่างการ ดูแลรถยนต์นะกับการใช้ชีวิตคู่มันเหมือนกัน จริงๆมันต้องดูแลมันต้อง maintenance แต่ชีวิตคู่มันไม่ใช่อย่างนั้นสิ เรา maintenance รถยนต์เราจะห่วงนะ ต้องไปเติมไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุก 5,000 กิโลต้องใช้เปลี่ยนน้ำมันเกียร์เปลี่ยนน้ำมัน power อะไรพวงมาลัยคือเราต้องรู้นี่ต้องทำทุกๆเท่าไหร่ แบตเตอรี่เปลี่ยนทุก2ปีก็เราจะรู้หมดเลยว่าเราจะรู้ว่ารถเนี่ยต้อง maintenance แต่ทีความรักอะ หลายคนไม่เคย maintenance ความรักหลายคนไม่รู้เฮ้ยความรักต้อง maintenance นะ ลองคิดดูสิว่าถ้าเกิดเราซื้อรถมาคันหนึ่งอะ แล้วเราไม่เคยทำอะไรเลยอะ น้ำมันเครื่องก็ไม่เคยเปลี่ยน นะดอกยางก็ไม่เคยเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็ไม่เคยถึงจุดนึงมันไอ้โดนเสียไอ้นั่นเสีย แบบนั้นเลย แต่ข้อดีของรถยนต์คืออะไรวะมันฟ้อง มันบอกเรา แบตไม่เก็บเอาเฮ้ยเปิดมันดับมาแบตไม่เก็บแบตเสื่อมแล้วสตาร์ทไม่ติด มันฟ้องนะคะรถยนต์ที่มีปัญหามันฟ้อง หม้อน้ำแห้งความร้อนขึ้นเฮ้ยอยู่ๆทำไมความร้อนมันขึ้นเยอะผิดปกตินะคะ มันฟ้องเห็นไหม มันมีเกบอกเนี่ยความร้อนขึ้นเฮ้ยต้องจอดเข้าข้างทางแล้วหยุดก่อนให้เครื่องเย็นก่อนห้ามไปเปิด หม้อน้ำตอนที่ความร้อนกำลังขึ้นสูงมันพุ่งใส่หน้าตาเตอบอดได้นะ นะคะ เมื่อเรารู้ รถยนต์เนี่ยมันมีสัญญาณมีเกบอกใช่ไหมแต่ชีวิตคู่อะ มันไม่ได้บอกไง มันไม่ได้บอกระดับความรักว่าเฮ้ยสามีโอ้สามี น้ำมันน่ะเกน้ำมันน่ะรถยนต์เนี่ยนะ มันมีเกน้ำมันบอกเราว่าเต็มครึ่งถัง ก้นค่อนถังบางคนรู้จักนะฉันรู้จ้ะฉันรู้ยังไปได้อยู่ยังไปได้อยู่ เราจะรู้ว่าเมื่อไหร่ มันจะหมดใช่ไหม แต่คุณรู้ไหมว่าในชีวิตคู่ คุณไม่มีสิทธิ์รู้เลย เกความรัก เกระดับความรักเกน้ำมันอะสมมติเกน้ำมันระดับความรัก ผู้หญิงตอนแรกมัน100ไงเต็มถังตอนแรกอะแต่งงานใหม่ๆแต่งงานใหม่ๆข้าวใหม่ปลามันความรักเต็มถัง ถึงจุดหนึ่งอยู่กันไป5ปีจะต้องเช็คแล้วนะ3ปี5ปีผู้หญิงอาจจะเหลือ90หรือ 95% หรืออาจจะยังเต็มถังอยู่ หลายคนไม่รู้ว่า5ปีผ่านไปความรักของผู้ชายอาจจะเหลือครึ่งถังแล้ว อาจจะเหลือครึ่งถังเพราะอะไรเพราะว่าบางทีผู้หญิงอาจจะไม่รู้ตัวยังรักสามีเท่าเดิมรักเท่าเดิมเป๊ะแต่ไม่มีเวลาให้เดี๋ยวก่อนเลี้ยงลูกก่อนไปเอาน้ำกินเองได้ไหมบางทีเมื่อก่อนเคยกับสามีกลับบ้านมาเอาน้ำให้กิน เอาน้ำเอาผลไม้มาวางให้กินเอาอกเอาใจอะไรอย่างเงี้ยแต่พอตอนหลังเดี๋ยวก่อนเอาลูกเข้านอนก่อนไปหยิบกินได้อยู่ในตู้เย็นไปๆบางทีเราลืม เพราะฉะนั้นเนี่ยเก ผู้ชายบางทีเหมือนเด็ก ต้องการการเอาใจต้องการการดูแลต้องการการประคบประหงม นี่คือเหตุผลที่ผู้ชายหลายคนเวลาไลน์คุยกับกิ๊กคุยกับชู้เนี่ยโอ้โหภาษานี่แบบ คุยเสียงสองภาษาที่แบบโอ้โหเหมือนเด็กวัยรุ่นอายุเท่าไหร่ละ50 4-50คุยเหมือนเด็กวัยรุ่นเขาต้องการความรู้สึกตรงนั้นมันเป็นฮอร์โมนตัวหนึ่งเขาต้องการความรู้สึก in love หรือว่าความรู้สึก เขาเรียกความรู้สึก หวานแหวว โรแมนติกเขาอยากได้ตรงนั้นแต่บางทีผู้หญิงลืม พอลืมปั๊บเนี่ยเกความรักของผู้ชายมันลงอย่างนี้แล้ว มันลงมาเหลือครึ่งนึงตอนที่ผู้หญิงเริ่มมีลูกคนแรกผู้หญิงเริ่มเป็นมนุษย์แม่เนี่ยเป็นมนุษย์ภรรยาเป็นมนุษย์แม่เสร็จปั๊บ เกของผู้ชายเกความรักลงมาแค่นี้แล้วแต่ผู้หญิงไม่รู้เพราะของผู้หญิงยังเต็มอยู่เลยยังเต็มถังอยู่เลยใช่ไหมยังรักผู้ชายเต็มอยู่แต่ผู้ชายไปครึ่งถังแล้ว พอผู้หญิงมีลูกโอ้โหคนที่หนึ่งก็ว่าเหนื่อยแล้วพอเจอลูกคนที่สองคนที่สาม ปิดตอกฝาโลงเลยเพราะว่ามันเหนื่อยกว่าเดิมวิ่งตามคนนั้นไปส่งคนเอาทำสอนการบ้านคนโตแล้วก็มานั่งบด กล้วยทำอาหารปั่นอาหารเสริมให้ลูกคนเล็ก อันนี้ก็ยังต้องปั๊มนมให้คนนี้อันนี้ก็ยังแบบคือพอมีลูกหลายๆคนผู้หญิงก็จะแบบแบ่งแยกวิญญาณไม่ได้อะ นึกออกไหมมันเหนื่อยโดยเฉพาะผู้หญิงที่เลี้ยงลูกแล้วไม่มีคนช่วย ไม่มีพี่เลี้ยงไม่มีใครมาช่วยโอ้โหแบบ จิตวิญญาณฉันออกจากร่าง เพราะฉะนั้นโอกาสที่ผู้หญิงจะนึกถึงว่าเฮ้ยฉันต้องเติมความหวานแหววให้ชีวิตคู่ สามีฉันต้องการความรู้สึกเป็นแฟนต้องการฟีลแฟนอยู่ พอลืมนึกเสร็จปั๊บ แล้วผู้ชายดันไปเจอประสบความสำเร็จในชีวิตพอดีเลยนะก้าวหน้าในหน้าที่การงานมีเงินเยอะแยะผู้หญิงเข้ามาผู้ชายดันไปเจอสิ่งที่เขาขาด น้ำมันเขาที่ลงมาแค่เนี้ย มีคนมาเติมให้แต่มันเป็นน้ำมันอีกชนิดหนึ่งมันไม่ใช่น้ำมันที่เคยได้จากภรรยามันเป็นน้ำมันที่ได้จากชู้ และคนคนนั้นเข้ามาเติมน้ำมันเพื่อหวังผลประโยชน์ นึกออกไหมแต่ผู้ชายไม่รู้เรื่อง ฮะ ผู้ชายก็จะค่อยๆเนี่ยความรักเหลือแค่นี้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  แล้วพอเขารู้สึกว่า มีคนอื่นมาทำให้เขามีความสุข มีกิ๊กมีเมียน้อยมีอะไรเข้ามาโอ้ไหนจะเด็กกว่าไหนจะเอาใจเก่งไหนก็จะชมผู้ชายมีจุดบอดอยู่ข้อหนึ่ง บ้ายอ ชอบการชม โดยไม่รู้ด้วยนะไม่ครูไม่แน่ใจว่าเขาไม่รู้หรือเขาไม่สนใจ นะ เขาไม่รู้ด้วยนะว่า คำชมนั้นอาจจะไม่ได้มาจากความจริงใจอาจจะเป็นความชมที่มีความ แอบแฝง มีความต้องการแอบแฝง เหมือนอย่างเงี้ยเวลาคุณไปซื้อของ เข้าไปในโชว์รูมรถยนต์แล้วเซลล์คนขายพยายามจะชมอุ๊ยพี่อุ๊ยคุณพี่50แล้วเหรอคะตายดูเหมือน30จริงเหรอถึงแม้ว่าเราจะรู้สึก เกินเปล่าเอาจะเราก็ยิ้มไปแล้วเรามีความสุขไปแล้ว นะแต่จริงๆแล้วเซลล์อาจจะคิดว่า ฉันก็ว่า50แหละฉันก็แค่พูดอย่างนั้นเองเผื่อเจ๊จะรู้สึกดีจะได้ชอบฉัน นึกออกไหม จริงใจไม่จริงใจไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ คุณธรรมไม่มีแน่ๆเจตนาดีไม่มีแน่ๆการที่คนคนหนึ่งจะเข้ามาเป็นมือที่สามให้กับคนที่มีครอบครัวแล้วคุณธรรมไม่มีแน่ๆแต่ผู้ชายไม่สนรู้แต่ว่าเขาชมฉันเขาทำให้ฉันรู้สึกดี พอไปได้ความรักนอกบ้านความรักในบ้านยิ่งลดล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 ง บวกกับฝั่งนี้ก็เหนื่อยเหนื่อยกับการเลี้ยงลูกเหนื่อยกับภาระเหนื่อยกับทุกอย่างก็เริ่มแล้วพอผู้ชายเริ่ม พอได้ใหม่ นะพอเป็นหลงของใหม่ ของเก่าทำอะไรก็ผิดหายใจแรงก็ผิดพูดอะไรก็ผิดทีนี้ ผู้หญิงก็ไม่ทันได้รู้สึกเอ๊ะทำไมช่วงหลังทะเลาะกันบ่อยพอยิ่งทะเลาะกันผู้หญิงรู้สึกว่าโอ๊ยฉันเหนื่อยจะแย่ฉันต้องมาทะเลาะกับเธอฉันเลี้ยงลูกฉันก็เหนื่อยแล้วนะ สัญญาณมันค่อยๆแย่ลงแย่ลงแย่ลงพอทะเลาะกันเสร็จผู้ชายก็ ทำไงหนีออกไป หาบ้านที่ทำให้เขารู้สึก คนชม ชมแล้วมีความสุขเสร็จปั๊บ พอผู้หญิงจับได้ นะพอเริ่มมีสัญญาณส่วนใหญ่พอจับได้นี่คือสัญญาณเป็นหนักแล้ว มันไม่ใช่แค่ฮีเตอร์ขึ้นแล้วนะ ไม่ใช่แค่ขึ้นความร้อนคือถ้าเป็นหม้อน้ำไม่ใช่หม้อมันไม่ใช่แค่ความร้อนขึ้นนะควันขึ้นกระโปรงรถแล้วค่ะ ควันขึ้นมันไม่ใช่แค่จะเปลี่ยน เครื่องไม่แค่ยกเครื่องเปลี่ยนไม่ใช่แค่ฝาสูบโก่งนะ ควันลุกแล้วไหม้ทั้งคันค่ะ หมายความว่าอะไรรู้ไหมหมายความว่าเปลี่ยนเครื่องวางเครื่องใหม่ยังวางไม่ได้เลย คือไหม้ทั้งคันเลยจบเลย นะถ้าเป็นชีวิตคู่นั่นหมายความว่าซ่อมไม่ทันแล้วดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วครูจะสรุปก็คือว่า ชีวิตคู่ต้องมี maintenance ต้องคอยตรวจสอบ ต้องคอยดู ระดับความรักดูเอ๊ะดูมันเรารักกันน้อยลงไหมต้องมาคอยดู ถ้าไม่รู้จะดูยังไงไม่รู้จะเริ่มยังไงอยากจะเข้ามาคุยมาปรึกษา มาเติมความสัมพันธ์หรือก็แล้วแต่นะคะแอดไลน์มาจองเวลาครูได้ที่ 089 7 456 111 นะคะ